พี่น้อง อ้าวบักม่วงโลนค่ะเพื่อนๆคะ เก็บบักม่วงซอยยายเพชรเด่น ฝนตกค่ะพี่น้อง โอ้ยมะม่วงมะม่วง ด้วยได้มันอัน แดดเมื่องามก็โยนถิ่มเนาะมันหลายค่ะเพื่อนๆ เออ มะม่วงโลนหลายหลาย หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานค่ะเพื่อนๆค่ะบักม่วงโลน จักบักม่วงน้อยบักม่วงใหญ่คือสิทนเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ถ้าแดดยังว่าสิได้เฮ็ดบักม่วงแทนเนาะอันนี้เราบ่แดดแหม <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเพื่อนๆเอ้ยมาเก็บไปกินซอยยายเพชรนี่บักม่วงน้อย หน่วยใดมันเน่าบ่งามเราก็โยน โหลนลงให้หน้าค่ะเพื่อนๆจากแห้งๆจั่งใดฝนมาตก หุงขับขีดเลย คุณน่ะบักม่วง เอ้ยได้บ่งามก็โยนถิ่มนำ <laughs> ที่คำว่าบ่อึดบ่อยากเนาะ มันหลายแล้วบ่มีผู้ใดอยาก เอ้ย ยามมันน้อยนะคือพากันอยากแท้เนาะ เก็บบักม่วงไว้แท้เฮ็ดบักม่วงแทนค่ะเพื่อนๆถ้าเพิ่นแดด ถ้าบ่แดดก็บ่ได้เฮ็ดแหละเนาะ อยากให้เราแดดอยู่ค่ะ เสียดายบักม่วง พู้นน่ะ ยังบ่ทันเบิดเด้อหั้นพี่น้อง อยู่ทางในก็ยังบักหลาย <laughs> เอ้ยบักม่วงมาหลายเลย กะละมังกระแตก